แขกเทพก็คือเทพคือเก่าล่ะครับ
พี่มาตั้งนี่มาตั้งนี่เดี๋ยว
ดูว่าพ่อใหญ่บ่ได้ดอกครับเบิ่งส่ง หน่วยหน่อยเนาะ ตอนนี้ครับ
น้ำลายออกเลย อันนี้แม่เขาท่าได้นี่ คือพร้อมเทเดี๋ยวนี้
พร้อมเทพร้อมเท
โอ้ กินในเบื้องไม้นี่ดิ โอเคครับมันเป็นน้ำมัน
ต้องกินแล้วครับผมบอกว่าหวานก็หวาน
โอ้ทีมงานสุดบ่ใหญ่จ้ะ
ครับ
พากันมาได้เนาะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ คือเก่า
คือเก่าครับผม
ตาม ขวดเด้อครับอยู่กลุ่มพะว่า ผู้ไกลว่า มาติดใจหนูปลาอ้อยว่าซั่น
ใจหนูบ่อ่อยมันคักมันแน่เว้ย ขนาดท้ายลูกก็เหลี่ยมจนว่าแสบตาเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้แหละสิได้ลองเบิ่งเนาะ
นัดพบเพราะว่าทั้งพี่เพิ่นว่า ปลาอ้อยมันสิเบิดแล้วให้ฟ้าวมาว่าซั่น
ครับ
เดี๋ยวนี้หนูทอดเด้หนูทอดเด้เด้อ
ครับผมครับ
อยากเห็นบ่
อยากเห็นอยากเห็นครับ
ผมมาแล้วผมถ่ายรูปมาเบิ่งแล้ว
พอผู้ใหญ่สิล่าจักตัวจ้ะมื้อนี้
พอผู้ใหญ่นี่จังได้บ่
ฝีมือขอลงคนเด้อมื้อนี้ขอลงคนเด้อ
เราก็ได้ เดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้องเพราะว่าก็สิได้ถอยล่ะครับเพราะว่าบ่ได้ย่างดอกเพราะว่าปลาอ้อยมันสิอยู่เป็นจุดเขาก็เขาจะขึ้นรถไปแล้วส่งทีมงานลงป่านั่นป่านี่นะครับสำรวจป่าอ้อยเพิ่นได้มั้ยนี่บ่แม่นไปวางเพิ่งเด้อ วางเพิ่งบ่ได้พยาบาลนี่ป่าอ้อยแล้วนี่สงสัยอยู่มื้อนี่ถ้าสั้นหนูบ่ได้ผมจูดแท้มื้อนี่ มื้อนั้นบ่ได้จูดได้หนูอยู่
จูดเราขึ้นเฮียนพยาบาลพร้อม
บ้านเรารถล่ะเราเสียบ่กินว่านั่น ไปครับติดตามพี่น้องทีมงาน เทพต่ออีสาน 100% เขาครับทั้งกลุ่มพะว่ามื้อนี่เจอกันแล้ว
จ้ะ
รุ่นกันพี่น้อง
รอลุ้น
กลัวเด้อกลัวเด้อจะเฝ้านอนนะพี่น้องเอ้ยไปพี่น้อง ติดตามครับ
ครับ
บ่อยากให้เห็นเด้อครับหูจักว่ามาแล้ว บ่อยากให้เห็นภาพที่รุนแรงนะ กากกากกาก หมานหมานหมาน โอ้ความงามพี่น้อง
ห้าลูกนาเล่น
โอ้นาเล่น ครับก็บ่อยากให้เห็นหรอกครับขอปลดหนูกันรุ่นติดตามไปเรื่อยๆครับ เป็นไงพี่น้อง
ติงอยู่ครับติงอยู่ โอ้ยไปแล้ว
เฮ้ย เขาหู้ตีว่าเขา ให้เห็นสักทีละพี่น้อง ภาพที่รุนแรงนะ เอาเดี๋ยวผมที่ขอปลดหนูก่อนพี่น้องครับครับติดตามไปเรื่อยๆครับ มาแล้วมาแล้ว รอบแรกครับ รอบแรก
งอกเบิ่งอีก
รอบแรกครับ
เป็นไงครับ รอบแรกมันหมานมือนี่
เห็นมั้ยนี่เห็นผมมั้ยนี่
หนูป้าอ้อย
เห็นอยู่ว่าได้ยิงไง <laughs> โอ้มือนี่แตกสุคนว่าผมนี่
แตกสุกครับ
บ้านได้แตกเลยครับ ผมอ่ะ
ตีไข่แตกเทพก็คือเทพคือเก่าล่ะครับ
พี่มาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวรอคุมบัตรเบิ่งได้ไหน
แตก
ไปบอกลูกน้องผมเบิ่งเบิ่งแล้ว
แตกตัวสองตัว
พิมพ์เข้าไปเด้อเทียบต่ออีสาน100%มาซั่น
จังอีหลีครับมื้อนี้
คู่ไก่มือนี่เปิดหัวก่อนหมูเลย
โอ้หมานหมานมื้อนี้หมานหมานอีหลีเยี่ยมเลยมื้อ
คุ้มค่ามากไกลบ่
คุ้มค่าคุ้มค่าครับ
นี่ละหนูปลาอ้อยบาน
โอ้มันทุกตัวเด้อบอกไว้ก่อนเลยอีหลี
เดี๋ยวสิเฮ็ดดูเฮ็ดกินก่อนครับ
ตัวนี้ผู้ใดได้เนี่ย
ช่วง4 ทุ่ม
สร้างพัน
พ่อพัน
ครับ
ไป
สวยงามสวยงามมีแต่ตัวงาม
ขั้วกับขั้วพูดนึงกัน
ผู้ใดเป็นโลกคนโลกคน
ขาล่าแป้งแซง
คู่ไก่คือกันบ่
ผมนี่นะจัดการให้ครับ
บัดนี้อีกหน่วยหนึงก็จะไปเสเวต่อครับ ไปตรวจปลาอ้อยว่าท่านได้ครบอยู่ปลาอ้อยเหลือจากปลาบ้านนี่
ผ่อนแล้วดิ
แต่ว่าเสียใจน้ำพอผู้ใหญ่นี่เด้เราแจปากจบๆอยู่
พอผู้ใหญ่
ลูกผาก็เสีย
ลูกเสียสำรองครับ
สิไปแก้มืออีกนี่
แก้มือ
เครียดไร
ลูกหนูไอ้หนูผ้าลูกนาแล่นเนาะตัวบักใหญ่เนาะ
ป้าหาทำคนมาเห็นเตียอาจารย์ไก่
บ่เห็นเลยครับมันแล่นน้ำ
บ่เห็น
กี่ตัวใหญ่
มันแล่นน้ำว่าใหญ่เติบแล้วเนาะ
ไก่เอาเลย
นี่หอดเวลาโลกขนแล้วจ้ะคู่ไก่ทำการโลกขนแล้ว
ลกคนครับ
เซียนโลก
สายถอนนะครับเนี่ยถอนสะอาด
ควันว่ะหนังบ่ติด
โลกซอยกันจ้ะพอผู้ใหญ่กับโลก นั่งคนละแกละมุมจ้ะ
พ่อใหญ่กับคู่
แข่งกันเนาะแข่งกันผู้ใดสิโลกแล้วก่อนกัน
<laughs> โอ้สู่พ่อใหญ่บ่ได้ดอกครับเบิ่งส่งมวยหน่อยเนาะเอา
กำลังเสียวเครื่องลงหมอจ้ะ
สิขัวเด้อครับบัดนี้ขัวเด้อ
ปาดบ่เผ็ดสิผู้ไก่
ใส่ไฟบ่
พริกแกงครับเผ็ดนิดนึง
ใหญ่ฮูฮานะ
ครับผม
บ่
มื้อนี้บ่น่าจะเผ็ดมาหลายเพราะหนูหลายครับมื้อนี้หนูมันแห้ง
หนูก็ขัวเครื่องนึงเนาะจ้ะ
ขัวเครื่องนึง
จงไว้เครื่องนึง
นี่เรามาใหม่ไง
ขึ้นกับตัวเท่านี้หลายยิ่งบ่ติดเรียนมา
ฝนก็สิไล่พี่น้องเอ้ย
ปลาก็ห้องหำหำหำจ้ะ
ท้าทายเลยท้าทายเลย
เฝ้าอันขัวย่านบ่
ย่านกินบ่
อาจจะได้หอบหมอแล่นวะ
แม่นสงสัยมื้อนี้สิได้เห็นคนหอบหมอแลนเด้อมื้อนี้เด้อ
ที่แรกกันไอ้มดบอกว่าเตาแก๊สหน่อยตัวมา
กำลังคั่วเครื่องหอม
โอ้ เดี๋ยววิธีครับคั่วเครื่อง
นี่สูตรขอนแก่นเนาะจ้ะ
คั่วกระทะ แซ่บๆหมูปลาไว้
หมูมันดีดีพี่น้องเบิ่ง
กลางเดือนเลยครับ
รีบมานั่น
ลมก็เริ่มแห้งแล้ว
ฝนก็สิเริ่มมาแล้ว
เขียวไหลเลย
แล้วนี่ก็สิล้นรอบ
แม่นบ่รอบเขาทา
ไปยิงขาคนนี้ก็เขาทา
ลมกับไร
เอา
เออขัวไปก่อนนะผมจะให้ปาตังกาเขียว
หนูลงแล้วจ้ะบัด
โอ้หูเป็นหูครับ
หัวเป็นหัว
หัวเป็นหัวหูเป็นหูเด้อมันนี่ตีนเป็นตีน
ปาด ครับครับครับ
เจ้าของหัวเขากลับบ้านไหมเจ้าของหัวไหม
บาดเจ็บไรครับ
บาดเจ็บเสียดายเสียดาย
สาหัส
เสียดายลูก โอ้นะครับกำลังเข้าเครื่องครับตอนนี้ครับ
อันนี้หยอดน้ำเลยครับ
อยู่ขั้นตอนเข้าเครื่องให้มันเข้าเครื่องก่อนนะครับให้ควนมันออกหลายๆกินหนูมันออกหลายๆก่อนนะเพราะจังสิ
เสียบยกโป้
เบิ่งคนกินนางล่อเบิ่เลยจ้ะ นางล่อแล้วคนละทางแล้ว
บาดเจ็บสาหัสนะครับ
หนูกัดมือบ่นั่น
หนูกัดครับ
หนูกัดตัว
เฮ็ดได้ให้หนูกัด
แต่เขาเลยกัด
เออเขาเลยกัดขึ้นเนาะ
บาดเจ็บนี่เป็นตามๆกันเลย
พอผู้ใหญ่กับเขาบ้านแล้วบ่บาดเจ็บ
บาดเจ็บ
โอ้จูสาจงหัวไว้ให้พ่อ
หนูกัดท้อง
อุตส่าห์จงหวยถ่าเราเนี่ย
จงหัวไว้มีแต่หัวงามมีหนหูพุ่นเนาะพุ่นน่ะ
ตับยังไงจ่องนะครับตับยังไง
ได้เลย จัดไปหนัก
หอมไปพอ
โอ้หอมดังซีกไปแล้วเนี่ย
ๆซิมบ่ล่ะ
ปลาตังกามันนะครับปลาตังกา
ปลาตังกากำลังมา
บัดนี้เทคนิคนะครับเดี๋ยวผมใส่ แนวมันนัวนะครับบัดนี้
เอา
ประเด็ด
เอาโคไก่ปลาตังกาปลาตังกา
ครับผมมาเลย
สุดยอดปลาตังกา
ลูกโดดครับ
โอ้โห
โอ้โห
ปลาตังกา
น้ำบัดนี้นะน้ำมา
น้ำในถังมี
น้ำขอน้ำนะครับน้ำในถังนี่
เอาเบียร์มาครับ
น้ำเปล่ามาครับน้ำเปล่า
ปาดความมันของหนู
สุดยอดเลยเนาะ
เอ้ย
สูตรเด็ดข้างนี้ว่าได้เอาใส่ยี่สิครับ น้ำอันนั้นไหม น้ำ40 ดีกรีไหม
เกี่ยข้าวนี่
น้ำเปล่าใส่
ปาดความมันไหม
น้ำเปล่าอาจารย์แม่คือบ่มี
เบิดละมั้งหั่นว่าหั่น
จ่อไปดู
เนี่ย
ดูความมัน
ต้องใส่บ้างดูนะครับ
เอ้ย
ใส่ครับใส่ใส่
ใส่เป็นใส่ครับโอ้มาเด้อ
โอ้
ผู้ใดบ้านได้นอนนี่
คิดฮอดบ้านปะเนาะผู้ใดอยู่ไกลจังได๋พุ่นน่ะ
หัวหนูปลาไว้ครับ
มัน
มันล้มครับพายุเริ่มเข้า
เอียงครับเอียงนี่
อันเคมีเด้นี่เคมี
ขั้นตอนการปรุงนะจ๊ะ
พอไปพอไป
พอแล้วครับพอละ
เฮงใส่เฮงนัวเด้ใส่นัวๆนี่แซ่บเวอร์เด้นะ
ได้เวลาแล้วครับ ครับนี่แซ่บแล้วนี่ เราดีดนิดนึง พอแล้วพอแล้วมันจะเค็ม
โอเค
หนูมันน้ำมันเหลืองหุ้ยเลย
ตอนเลยครับ
น้ำลายออกเลย กองเขากับท่านได้มาส่งอยู่ เป็นหนึ่งเขาอยู่
ใส่เด้อ
อันนี้ก็สิเอาผักใส่แล้วจ้ะบัดนี้
ครับแม่นเอาผักใส่
เมื่อคืนผมมาไฟแรก ผมไปน้ำมูไฟแรก
นี่ผักหอมนะครับใบกะเพรา
ผักใส่มี
ผักใส่ผักชี
กะเพรา
ทอดผักกาด
ไม่มีผักกาดไม่มี
โอ้
ผักใส่
ผักมะระฉีนก ผักซี่กินมีตัวนี้
นี่แหละผมอำลำแบบนี้
ที่กินกับใส่มันจะหอม
โอ้สูตรผสมผสานนี่แม่เขาท่าได้นี่
นี่ครับนี่แหละ
น้ำลายออกไหม
ผักเลยหน่อยเลยเนาะ
หน่อยแล้วหนูหลาย
หนูหลาย พร้อมกินไปจ้ะบัดนี้
กินกันครับ อ่ะ
แซ่บไป
สุดยอดครับโอเคแล้วบัดนี้มา
เทใส่ผ้าถาดแล้วจ้ะ
พร้อมเทคือพร้อมเทเดี๋ยวนี้
พร้อมเทพร้อมเท
โอ้ กินเดี๋ยวนี้ใส่ผ้าถาดครับ
จะได้สิกินเหลือบัดนี้
มามาครับบัดนี้เขามาบัดนี้
มาพี่น้องมา เต็มถาดเลยครับ
เอาถนนน่ะ
เสียงก่อน
กวางเขาญี่ปุ่นด้วยครับกวางนึงข้างหลัง
นี่พี่พันยังไม่อีกยังไม่อีก
ที่สองกวางอยู่ตัว
ยังนะ
นอนกวางนึงครับผมว่างอยู่
พี่พันยังไม่อีกมาพันมาถึงครับ
ยักแสบบ่แสบเรายกปูไว้ถ่าเลย
ยังโปรไว้ถาครับแดงยิ่งขึ้น
เป็นตาแซ่บเนาะซุ่มกันหลายคนกินข้าวรอบดึก
นี่ตอนนี้
ขัวดึกอีหลีเด้อจ้ะขัวดึกขัวดึก
มันจะไม่ได้กินที่ใส่บ่ต้องอีกคนกินบ่ได้
แซ่บบ่จ้ะ
สุดยอด มาเด้อ
มือกล่องบ่กินกับน้ำลายไหลน้ำลายไหลน้ำเพิ่นอยู่เด้อ
ไม่กินดิ
บ่กินกับน้ำลายไหลน้ำเพิ่นอยู่จ้ะ
หัวเลือกแท้ๆ
มันหอม
แล้วโจก็นั่งไก่แท้
เดินไปแหลมแม่
เอาตั้งห่างเขาจ้ะ วัฒนธรรม
เอ้ย
ซื้อหมอกกอครับ หัวดึก เป่าบ่คัก
มันฮ้อน
เป่าบ่คัก ซื้อเลยครับตอนนี้
เบิ่งครับสิกินปลาตั้งกะ
เฮ้ยลูกโดดบ่ เอาลูกโดดด้วยกันครับนี่
ปลาตั้งกะครับเนี่ย
ลูกโดด
หวาน
ทำท่าว่าบ่
อย่าให้เสียทุกคนไง
ปลาตั้งกะหวานหวาน
นี่กันด้วยครับเนี่ย
อย่าให้เสีย
บ่ใหญ่อาจารย์ไก่ดอกลุยลอยเหมือนในปลาตั้งกา ปลาตั้งกาเมียน้ำตาล
ผมบอกนี่นะครับบ่เผ็ด หวานครับหวาน
นะบ่หลงคน
หมดเพียงมีหน้าที่เดียว
ผมบ่แม่นก็ตัวคน
บักพริกมีหน้าที่เดียว
เอาผมสิกินน้อยสองให้เบิ่งไหมครับ
บ่เคย
ผมสิกินให้เบิ่งไหมอีหลี
บ่เคยครับมันเป็นน้ำบานครับมันเป็นน้ำดินตัว
เบิ่งครับหน่วยที่สอง
หนาคือแดงปะเนี่ย
หน้าแดง
ว่าบ่เผ็ดหนาคือแดงว่าติ
บ่เสียเด้อ
อย่ากินครับผมกินผู้เดียวก็ได้
จังตัวเข้ามา
นี่บ้านเจียงเนี่ยเนาะโอ้
คือหอมพยาบาลนะฮะ
ยังวะ
ก็คือน้ำหนูตัวนั้นก็
บาดเจ็บสาหัสเนาะเลยบ่ได้กินหัวเนาะ
กินให้ผมแน่บ่เป็นอีหลีบ่ได้ตัวดิ
งั้นขอแห้งพอกินแน่หรือไหม
โอ้หวานไหม
กินได้กินได้มากิน
แล้วตอมใจน้ำลูกผาแล้ว
ไม่ยอมใจ
หนูพาแล่นหนีเนาะตัวใหญ่หลายเนาะ
อาจารย์กินให้ผมแน่ถ้าว่าผมตัวอีกเลย
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวผมกินด้วยสามไปเบิ่งอีกก็ได้ครับกินด้วยสามไปเบิ่งอีกก็ได้
บ่เผ็ดอีกบ่เผ็ดอีกนี่ตัว
คือมัน
ชิมให้เพิ่นแหน่พ่อ
ยังว่านี่เอา
ชิมให้เพิ่นดูเนี่ย
คือมันสินอนสำบ่บุ
เอาเสียมให้เพิ่นครับ
กินยาแล้วที่ไข้เนี่ย
เทพบัดนี้เทพบัดนี้ครั้งแรกนะครับ
เทปากปูแล้วกัดเข้าไป
เทพเสียได้บัดนี้
หวานบ่ครับ
ต้องหวาน
ต้องกินแล้วครับเมื่อกี้
ผมบอกว่าหวานก็หวาน
พริกหวานครับพริกเมืองน้ำตาล
พริกหวาน
จะถือคำขอฮอนกับมือนั่นกันจังซี่ล่ะ
คำเดียว
โอ้ยย่าเห็นเหมือนกับเพชรบางย่องเนาะ
โอ้ย
แซ่บครับแซ่
เป็นไงเนาะไก่เบิดไปเนาะ
ได้แล้วครับ
ใกล้แล้วครับเครื่องนึงแล้ว
ทั้งตัวทั้งครับ
ผมว่าปาตังกาบ่เผ็ดเอาไปมาปาตังกาผมเหมือนก่อนเลยครับ
เจอพี่กับน้องเขาเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อผู้อยู่ทางตัวทางไกล
เยียบซี่
แซ่บ
ทั่วโลกครับเอิ้นทั่วโลกเด้อ
โลกเลย
กินน้ำกันครับต้องโอ้ยอ่อนๆเนี่ย
ขอบคุณครับ
หัวเด็ก
ผมว่าที่กินนั่นน่ะอยู่ใส่เงื้อ
อะไรครับ
อึ่งป้อไหม
เกียร์หาบ่ท่านเห็นอยู่ครับพี่ไสบัว
ผู้ไกลล่ะกินแล้ว
บ่มีอยู่หนึ่งผมกินแต่ไข่ตัว
เนี่ยนี่
เอาเลยลุยเลยอาจารย์
สงสัยไม่ต้องมองไม่เห็นกินแล้ว
เนี่ย
สงสัยเสี้ยนตองว่ากินพอเดี๋ยวว่าเห็น
เห็นเลยบาดเนี่ย
ตาว่าดีเนาะ
หายแล้ว เอ๊ทีหลังต้องมีกล้องวงจรปิดเวลากินนะ
ตาว่าดี
เนี่ยเดียวบ่เห็นจำ
ตาว่าดีเป็นจวดเลย
มือละน้อยเนาะ
เป็นผู้ร้ายเลย
มาเด้อครับเออ
ครับครับ
พี่น้องบ้านห้องโอเด็กหนูปลาอ่อยมันแซ่บ
ใส่กระหวาน
ใส่หวานเนื้อนุ่มหนังนุ่มผมเอามันใส่หน่อยหนึ่ง
มะเขือเทศสามสองสูตรรวมกันเลยมั้ยเนี่ย
เด็ดตะกะแตนแล้ว
สูตรขอนแก่นกับสูตรอุดรใส่กันเลยมั้ยเนี่ย
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง
ส่วนมาตะไก่อยู่แซ่บ
ครับคุ้มค่าแห้ง
แซ่บไปดิคุ้มค่าอยู่
บรรยากาศก็เย็นดี ยุงบ่มี
ยุงไม่พอตก
ลุ้นฝนสิตกแล้วเฮาเนาะ
ลุ้นฝนเนาะ
ลุ้นฝน
บ่ตก บ่ตก
ลุ้นฝนสิตกจ้ะ
บ่ผิดหวังครับ มา ผมก็ว่าย่ำใดกินแต่แนวแซ่บ
ๆ นะครับ
ก็ไปแล้ว มันแซ่บกว่านี้ แมงกอกครับ แมงกอก เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาไต่คือเก่าแมงกอกอะ
เพิ่นสิให้เฮามาไต่นำบ่ล่ะ
จัก
ผมสิปักป้ายไว้อยู่ครับ
พอผู้ใหญ่ลาวสิบ่ลักหนีเฮาอีกติ
ปีนี้แฮงเดินไต่หลาย
อย่าบอกว่าหน้าไผหน้ามันเด้อ
มาบอก
ผมสิปักป้ายไว้อยู่
อย่าบอกว่าหน้าไผหน้ามันเด้อ
ฮอดยามเฮามาแล้วเนาะ
อัดเสียงอัดคลิปไปแล้วเด้อ
แม่อาจารย์ไก่ต้องบอกได้ว่าจะมา ผมจะได้ท้า
โอเคครับผม
เป็นไดจ้ะ
แต่ละคนนี่
เป็นไดบัดนี้
แซ่บครับ อิ่มแล้วครับบัดนี้
ตีเลย
เบิ่งพี่น้อง เอฟซี
ผู้ไก่
ขาดบ่ใหญ่เบิด
เบิด
ฝีมืออาจารย์ไก่เด้อนี่
เหลือแต่กลางไปสู่ไทย เหลือแต่กลางไปสู่ไทย มาไก่นี่มีราคาเลยกุ๊กเนี่ย
เนาะ กุ๊ก
มาแต่ขอนแก่นฝีมือบ่ตก
เชฟ
เลิกงานเนาะ เลิกงานชาแลน้ำกรดเนาะ
นี่ก็อวดโพด อิ่ม
เอาลุงยาคือนางจังซั่น
อิ่มคัก
ยิ่งว่าเข้าแล้วเด้อ
ยิ่งบ่ติ้งเลย อาติ้งเลย
อิ่มครับ อิ่ม อิ่ม โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อเจ้าของสถานที่
แซ่บครับ แซ่บ
ครับ เจ้าของสถานที่ก็ขอบคุณเพิ่นแล้ว โอ้
ขอบคุณหลายๆ พาไปหา
ทีมงานทั้งพี่บ่ต้องห่วง เด็ดๆ บ่ผิดหวัง
แม่นครับ
ปีกไก่ก็มาเด้อ
หนูก็แซ่บ หนูมัน มันคัก
เพิ่นลักเอาน้ำมันทาไว้ติหือผู้ไก่
บ่ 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 บ่
จักแซ่บบ่แซ่บครับ โป้หุบลงบ่ได้ ยกตลอด
เยี่ยม
กินเขาแล้วเขาก็แต่ไปต่อหรือสิพอส่ำนี้
ไปต่อครับ
ไปต่อว่าซั่น โอ้ ทีมงานโสแกงเลยครับ
ทีมงานเข้มแข็งครับ
หาเข้าไปบ้าน เข้าไปซ่องตัวบัด
หาไปบ้านไปซ่องตัว
ครับผม
ครับ หาฝากพี่ฝากน้อง
เอาเนาะ เฮาได้เวลาแล้ว ก้อนหนังท้องสิตึงหนังตาสิย้อน เฮาต้องย่างซะก่อน เดิน
ออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลังกาย
ครับ
ก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเอฟซีทุกคนเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฝากกดติดตามช่องเทพตอกอีสาน 100% เนาะ
ครับผม ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเนาะ
ครับ
คิดสิ่งใด รวยๆ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงล่ะ
งวดสิมามื้ออื่นมื้อฮื้อจะลืมไปครับ 13
แน่ ห่วย
บ่ได้บอกครับ บอกซื่อ
ๆ จะได้เอาผ้าเจ็ดสีมามัดแอว กันตึกอะ
ทีมงานของเฮาเทพตอกอีสาน 100% กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ